หาศาล ผลไม้หายากและทิวทัศน์ที่งดงามราวกับภาพฝัน แต่เป็นที่เล่าขานกันว่า คนที่เข้าไปในเมืองนี้แล้ว มักไม่สามารถหาทางกลับออกมาได้อีกเลย เมื่อแก้วโตขึ้น ความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องเมืองลับแล ก็ผลักดันให้เธอออกเดินทาง เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับเมืองนั้น เธอเดินทางผ่านป่าทึบและข้ามหุบเขา ซึ่งใช้เวลาหลายวัน จนในที่สุดเธอก็พบประตูที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ประตูนี้เป็นทางเข้าสู่เมืองลับแลนั่นเอง เมื่อก้าวเข้าประตูเมืองไป แก้วได้พบหญิงคนหนึ่ง ชื่อนางจันทราเป็นผู้ดูแลเมืองลับแล นางจันทรายิ้มต้อนรับแก้วด้วยท่าทางอบอุ่น แต่ในขณะเดียวกันก็เตือนด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า เจ้าผู้มาเยือน เจ้าต้องปฏิบัติตามกฎของเมืองนี้อย่างเคร่งครัด หากเจ้าทำผิดเจ้าจะไม่สามารถกลับออกไปได้อีก แก้วฟังกฎ